เวียลั่นไม่เคยสั่งอ้ำอธิชาติ unfollow ไอ จี เบลล่า คิมเบอร์ลี่ขอไม่เคลียร์ข่าวเบลล่ายี้ตนแจงไม่สนิท แพทริกขอโทษ วอนสังคมให้อภัยหลังเมาก่อเหตุฉาว เออัญชลีรับมีปัญหาสามีแต่ยังไม่เลิกขอยื้อไม่ให้ครอบครัวพัง อ้ำรับถอยห่างแอมเกือบหนึ่งเดือนลังเลใช้คำว่าเลิก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับเราสองคนครับผมอ๋องเขมราชสุนทรนนท์ครับ
แนลลิตาจึงวรรณกิจค่ะ
ใช่แล้วครับกับ EFM on ที วี หนึ่งชั่วโมงเต็มมีแต่ข่าวแซ่บมาฝากกันแน่นอนจ้า
ถูกต้องค่ะ แต่ก่อนที่จะไปข่าวแซ่บนะคะ เรามาบอกเรื่องราวดีๆของฟิล์มกันรอยโฟกัสกันหน่อยดีกว่า
ได้เลยนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเปลี่ยนมือถือใหม่เนี่ยนะครับห้ามพลาดเลยเพราะว่าฟิล์มกันรอยโฟกัสครับเขามีแคมเปญติดโฟกัสบินลัดฟ้าไป Japan
ถูกต้องค่ะ ไปกับฟิล์มกันรอยโฟกัสนะคะ ง่ายๆเพียงติดฟิล์มกันรอยโฟกัสชนิดใดก็ได้รับรหัสลุ้นโชค สิบ หลักในซองฟิล์ม แล้วก็นำมาลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ japan dot focus shield dot com ค่ะ เท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นกินเที่ยวช็อปสัมผัสหิมะที่ฮอกไกโด หก วัน สี่ คืนได้ทุกสัปดาห์ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็ประกาศรางวัลทุกสัปดาห์ทาง facebook dot com slash focusfilm นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมลุ้นกันด้วยละกันนะอาจจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะหน้าหนาวแบบนี้น่าไปเนาะญี่ปุ่นเนาะ
อยากไปอ่ะ
เธอติดฟิล์มกันรอยหรือยัง
ยังเลย เดี๋ยวต้องไปติดแล้วแหละ
ใช่มาแล้วอย่าลืมนะรหัสในซองนะเยอะนะครับเอาล่ะมาลุยข่าวห้าข่าวแรกของเราดีกว่าจากน้องแนนเริ่มที่ข่าวแรกครับของดาวร้ายสุดจี๊ดเลยนะครับนั่นคือกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นั่นเองตอนนี้ก็เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมาหมาดๆนะครับหลายคนก็เป็นห่วงว่าอยากรู้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเป็นโรคอะไรกันแน่นะครับเพราะว่าแอดมิดนอนโรงพยาบาลเนี่ยหลายวันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปถามกันป่วยแบบนี้มีกำลังใจจากหนุ่มเข้มคนรู้ใจอย่างน้องชอนจินดาโชติมาเยี่ยมเยียนกันบ้างหรือเปล่าแล้วความสัมพันธ์สรุปว่าที่บอกมาว่ามากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่คนรักกับชอนเนี่ยล่าสุดไปถึงไหนกันแล้วเพราะว่าเพื่อนซีของกุ๊บกิ๊บอย่างดิวอริสราออกตัวเชียร์ยังออกนอกหน้าเลยทีเดียวนะอัปเดตผลงานกันบ้างครับเห็นว่าถ่ายเซ็กซี่กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างแต่มีข่าวเมาส์มาแนนบอกว่า
อืม จ้าได้ค่ะ ค่ะพี่อ๋อง อืม ค่ะ ยังไงพี่อ๋อง
ดูมดูมของกุ๊บกิ๊บเนี่ยไม่ค่อยดื่มบาจาเร่สักเท่าไหร่
ข่าวนี้เป็นเรื่องที่แรงมากสำหรับผู้หญิงนะคะ บอกเลยว่าทำร้ายจิตใจกันมากๆ
เดี๋ยวต้องไปถามกุ๊บกิ๊บว่าเสียเซลล์หรือเปล่า
อืม อ่ะ เอาล่ะ ต่อกันด้วยข่าวของหนุ่มๆนะคะ ไว้น่ากินน่ากินจากซีรีส์วัยรุ่นสุดฮอตอย่าง Love Sick ค่ะ ก็คือหนุ่มไว้ออกัส และก็หนุ่มเงินนั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้ทางเจ้าพ่อเว็บไซต์ค่ะ เขาเมาส์มอยเรื่องจริงที่รู้ทุกอย่างอย่างเว็บพันทิปเนี่ย ออกมาตั้งกระทู้ถึงผู้จัดการนักแสดงของทีมซีรีส์ Love Sick ว่ามีการโกงเงินของคลินิกเสริมความเป๊ะให้กับให้กับเหล่านักแสดงทุกคน มูลค่าเนี่ยรวมๆแล้วก็กว่าหลายแสนบาทเลยทีเดียว
โอ้
เดี๋ยวต้องไปถามว่าทั้งสามคนรู้เรื่องนี้บ้างไหมนะคะ
ย
แถมยังโดนเมาส์ต่ออีกว่า Love Sick ห่างหายไปนานจะไม่มีซีซั่นสองเพราะว่าปัญหาทางการเงิน
อุยตาย
เออต้นสังกัดมีการเบี้ยวค่าตัวนักแสดงบ้างหรือเปล่าต้องไปถามความจริงกัน
ตามมาด้วยข่าวของเจ้าแม่วงการขาเรียวและก็ส้นสูงนะครับอย่างพี่โยยศวดีนั่นเองล่าสุดมีอีเวนต์เดินแบบครับในงานมีเพื่อนรักเพื่อนร้างอย่างบีน้ำทิพย์ร่วมเดินด้วยแววกันมาว่าบรรยากาศบนแคทวอล์กนั้นเต็มไปด้วยความระอุของรัศมีความแรงที่ตีใส่กันอย่างไม่หยุดเลยแถมยังมีการเขม่นจิกสายตาและเดินเบียดกันด้วยมีผิดคิวด้วยนะเขาว่ากันมาเดี๋ยวต้องไปถามว่าจริงไหมแล้วเรื่องธุรกิจที่จะปิดตัวลงได้มีการเคลียร์กับบีน้ำทิพย์หรือยังและจะมีการปิดบริษัทอย่างจริงจังเมื่อไหร่เราต้องให้อัปเดตกันด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วมาต่อกันด้วยข่าวของพระเอกหนุ่มมาเซอร์คนนี้ค่ะเป้อารักษ์นะคะที่ตอนนี้รับงานภาพยนตร์เรื่อง Single Lady ประกบคู่กับซุปตาคิวทองชั่วโมงละ สองแสน อย่างอ้ำพัชราภานั่นเองบรรดาแฟนๆก็ตั้งตารออยากจะดูซะแล้วค่ะแล้วก็คาดว่าจะได้ลงจอให้แฟนได้ดูเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องไปถามกันนะคะรวมไปถึงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ในงานอีเวนต์งานหนึ่งค่ะเป้เขาต้องเจอกับก้อยรัชวินที่ก้อยรัชวินนี่ก็ถือว่าเป็นแฟนเก่า
X เป็น X
ใช่แต่เอ๊ะทำไมปัก
ถูก
X มานานแล้วแต่ทำไมถึงได้มีอาการเฉยชาสรุปว่ามีปัญหากันจนมองหน้ากันไม่ติดเลยหรือเปล่านะคะแถมทีมงานคุณภาพของเรายังแอบไปเห็นหนุ่มเป้กับนางเอกวิกมากสีออฟฟิศตั้งอยู่แถวหมอชิดอย่างใบเฟิร์นพิมชนกไป hang out เมาปลิ้นลำไยลำยองด้วยกันค่ะสรุปว่าเป้จีบใบเฟิร์นจริงหรือเปล่า
คุณพระข่าวแรงอยากรู้ขึ้นมาเลยถามฝ่ายชายไปแล้วเดี๋ยวไปถามฝ่ายหญิงกันบ้างอย่างก้อยรัชวินนะครับที่ไปออกงานอีเวนต์งานหนึ่งเจออดีตคนสนิทอย่างเป้อารักษ์แต่ก้อยดันเชิดใส่เอ๊ะออกงานแล้วเจอเป้อึดอัดใจหรือเปล่าไม่งั้นคงจะไม่เชิดใส่แบบนี้เดี๋ยวต้องไปถามกันด้วยนะครับรวมถึงหวานใจคนปัจจุบันอย่างพี่ตูนบอดี้สแลมตอนนี้หลังจากที่ยกเลิกทัวร์คอนเสิร์ตกันไปสภาพจิตใจของพี่ตูนเป็นยังไงบ้างมีคนเมาส์มาว่าจะวางใหม่ไม่ร้องเพลงแล้วจริงหรือเปล่าหลังทำตามความฝันไม่สำเร็จได้ข่าวว่าทางทีมงานบอดี้สแลมเนี่ยเขามี
อืม
plan นะจะไปเที่ยวทะเลอันนี้เนี่ยก้อยจะไปด้วยไหมเราก็อยากรู้ให้ก้อยอัปเดตกันครับ
ค่ะ
ไม่ได้ออกงานด้วยกันนะคะ คือเราก็มาทำงานของเรา ก็ทางทางงานก็เหมือนกับเชิญเรามาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราดีขึ้นค่ะดีขึ้น กำลังใจ กำลังใจมาเต็มค่ะ เพราะว่าแฟนคลับก็น่ารักมาก แล้วก็ให้พลังพลังงานแบบให้กำลังใจมหาศาลเลยตอนนี้คิดว่า จากกำลังใจจากพลังที่ที่ทุกๆคนให้มาพี่ตูนเขาได้รับ แล้วก็มันก็ทำให้เขาเขากลับมาเข้มแข็งกลับมากลับมายิ้มได้เหมือนเดิมค่ะ จริงๆตอนนี้ก็ก็ถือว่าเขาก็พักผ่อนให้เขาได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็จะมีทริปอะไรอย่างงี้พาไปเที่ยวหน่อยไหมคะปลอบใจ
เออก็ก็อาจจะยังค่ะ ตอนนี้พี่ตูนเขาเขาไปเที่ยวอยู่เขาพาทีมงานไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ไปค่ะเนี่ยมาทำงาน <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปค่ะ
ดีว่าวันนั้นเป็นวัน ถ่ายภาพยนตร์วันสุดท้าย แล้วก็แล้วก็ ผมก็ไม่ได้มีอะไรทำผมก็ไปนั่งนั่งคุยกันต่อ กับเขากับผู้จัดการเขาแล้วก็เพื่อนเขาด้วย ไม่ได้มีไม่ได้ไปกันสองคนนะฮะ
แต่ก็ยอมรับว่าไปจริง
เออไปจริงครับผมเพราะว่าถ้ามีคนเห็นมันก็ต้องไปจริงๆแหละ ตอนนี้ไม่ได้คุยแล้วครับ แต่ว่าช่วงถ่ายภาพยนตร์ก็จะมีส่งรูปกันบ้างครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยครับรู้เลยว่าพี่ก้อยมาครับ
กลัวจะมีคนมองแบบว่าเราแบบเออจะแบบผ่านไปข่าวจากคู่หรือเปล่า
โอ้คงไม่แล้วครับ เพราะว่าเพราะว่าเราเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วครับผมแต่ก็เป็นเพื่อนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทแล้ว แต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนที่แบบเออก็รู้จักกันอยู่ครับ ล่าสุดไปเจอก้อยที่เวทีงาน Cat Expo ก็สนุกดีครับก็ปกติ
ถ้ามีงานอื่นติดต่อเข้ามาคือร่วมงานกันได้
ได้สบายมากครับ
สามารถสัมภาษณ์คู่กันได้ใช่ไหม
สามารถคู่กันผมว่าอย่าเลยครับ เพราะว่ามันจะไม่มีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกัน แต่ว่ามันจะโดนลิงก์ด้วยประเด็นอื่นๆ ซึ่งมันไม่น่าจะเข้ากันนะ
ทางคุณบีได้ติดต่อมาวันที่ สิบแปด นี้ ก็จะมีจะมีทีมของคุณบีอะค่ะ มาเจอกับฝ่ายการเงินโย ตอนซ้อมเนี่ยมันเดินได้เร็ว โยจะต้องโยจะต้องเดินสวนผ่านเขาซึ่งจะไม่เจอกัน แต่พอตอนเดินจริงเนี่ยโยแทบจะแบบลากชุดขึ้นบันไดไม่ได้เลยอะ แล้วก็เลยไปเจอเขาตรงบันไดแค่นั้นเอง ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีจริง ๆ คือสำหรับตัวโยนะ ไม่มีแน่นอนเพราะว่าโยกังวลแต่เรื่องชุดอย่างเดียวไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยคือโยไม่ได้เจอนะคะ และคิดว่าเขาก็คงไม่ได้มาด้วย แต่ว่าเขาคงจะส่งฝ่ายทางแบบสำนักงานบัญชีเขาเป็นพวก audit อะไรเงี้ยค่ะ ที่จะเข้ามาตรวจเช็คสำหรับตัวโยโยมั่นใจในสิ่งที่โยทำนะ ว่าทุกอย่างมันเรียบร้อย แล้วก็โยก็มั่นใจว่าทีมที่เขาพามาต้องเป็นทีมที่เก่ง แล้วก็ต้องรู้ทุกเรื่องอย่างชัดเจน คราวนี้ก็พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอฟังทางคุณบีพูดดีกว่าค่ะ
พอรู้ครับแต่ไว้ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรอะครับ เราเป็นเด็กด้วยครับ แล้วเราแบบเราไม่อยากไป ยุ่งเรื่องของผู้ใหญ่อะครับ ก็อยู่นิ่งๆดีกว่าให้พวก ผู้ใหญ่เขาเคลียร์เองอะครับ เราเป็นเด็กอยู่อะครับ ยังไม่ชัวร์เลยครับเพราะตอนนี้แบบก็เห็นเขาพูดกันแบบว่าเห็นพี่ๆเขาคุยว่าน่าจะมีแต่ จะเริ่มถ่ายต้นปีอย่างนี้ผมก็คิดว่าน่าจะมีนะครับบอกให้พี่เขาสู้ๆแบบอย่าคิดมากอะไรเงี้ยครับเพราะน้องๆก็รักแต่พวกผมก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ก็ไม่ได้คิดมากอยู่แล้วก็ เชียร์พี่เขาอะครับ ยังไงมันก็ต้องมีซีซั่นสองให้ได้ครับทำมาขนาดนี้แล้วจะทิ้งมันก็ไม่ได้ครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุนะคะ เพราะว่าเอ่อคุณหมอยังไม่ไม่สามารถระบุได้ ก็ต้องรอผลตรวจก่อน แล้วก็เอ่อเท่าที่รู้ตอนนี้ก็คือมีผลเบาหวานมา แต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์เพราะอาจจะเกิดได้จากแบบเอ่อยาที่เรารับเข้าไป ระหว่างที่รอก็คือตอนนี้รอผลไทรอยด์แต่ว่าก็หวังว่าคงจะไม่เป็นอาจจะเป็นแค่ภูมิแพ้แต่ที่ยังหาสาเหตุไม่ได้อย่าใช้คำว่าดูแล ใช้คำว่ามาเยี่ยมเยือนเพื่อนก็มี แต่ว่าดูแลคงไม่ใช่กระชอนก็ไม่ค่อยได้เจอค่ะไม่ได้ค่อยไปอะไรเลยแต่ไปก็ไปกันเป็นกลุ่มๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบไปสองคนอะไรเงี้ย ยังไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนะมันมันถ้ามันถึงเวลามันจะใช่มันก็จะใช่เองนะคิดว่าเรื่องพวกนี้เรากิ๊บก็เป็นคนค่อนข้างที่จะรักคนยาก แต่ว่าถ้ารักแล้วมีความรู้สึกแล้วก็จะคบนานก็เพิ่งถ่ายไปอะค่ะมิกซ์นะคะเพิ่งออกก็หวังว่าทุกคนจะช่วยซื้อนะคะ ก็จริงๆ อยากบอกว่าเสียงตอบรับดีมากสำหรับมิกที่เพิ่งออกไปได้ค่ะว่าหมดเร็วมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ ดีใจไม่เอาอะเดี๋ยวนมใหญ่กว่าขา เดี๋ยวแบบเห็นหัวแล้วเห็นนมแล้วก็ขาคอเท้าเลยไม่เอาดีกว่าอย่างนี้แหละ ชิวๆโกยเอาได้อยู่
ชอบกุ๊บกิ๊บมาก
ชอบกุ๊บกิ๊บ เออชอบการตอบคำถามของนาง
นาง lively มากแล้วนางก็ตอบตรงไปตรงมาด้วยนะครับ ยังไงเรื่องความรักก็เอาใจช่วยด้วย
อืม ค่ะ และใน ไอ จี ก็แบบว่าสดใสมาก
ใช่ไหม
ขนาดเข้าโรงพยาบาลก็ยังมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงได้อยู่ใครที่ตาม
อืม นะครับ
ไอ จี นางก็สดชื่นตามไปด้วยนะคะ
ก็ดูแลตัวเองด้วยละกันนะครับ เอาล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้าจะมีข่าวของพระเอกหนุ่มสุดล่ำเจ้าของวลีเด็ดอันใหม่ก็คือยังไม่เลิกนะครับ เพราะยังไม่ได้คบกันเลยเออ
โอ้แมน แมนเวอร์อ่ะพี่อ๋อง
แมนเวอร์มา
เออ ไม่พี่อ๋องเอาแมนเวอร์ไป
โทนเสียงฉันน่ะเหรอ
เออ <laughs> ใช่ acting อะเวอร์ไป
ก็ act แทนพี่เวียไง
อ๋อ โอเคได้อยู่
จะให้มาสาวใส่เดี๋ยวเขาก็เข้าใจพี่เวียกันผิดไงเยอะนะครับอ่ะช่วงนี้ครับขอบคุณด้วยฟิล์มกันรอยโฟกัส
โอเค
touch และใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตครับ
ค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
รู้หรือไม่ Did you know? ผลงานการแสดงเรื่องแรกของหนุ่มสุดฮอตอย่างต่อธนภพคือเรื่องอะไร หนึ่ง ฮอร์โมนวัยวาวุ่น สอง Club Friday The Series ตอนครั้งหนึ่งในความทรงจำทำไปได้อย่างไร
โฟกัส Touch Japan สนับสนุนโดย ฟิล์มกันรอยโฟกัส touch และใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
E F M on T V.